สวัสดีค่ะ พ้อกันในช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ ฝนตก เมื่อกี้ยังบอกว่าตอนแลงฝนจะตก <laughs> แต่ว่าบ่ถึงตอนแลง เว้าคราวเดียวก็ตกเลยค่ะ มืดมาตกเลยเพราะหน้าฝน ป้านางอันนี้ พับเสื้อพับผ้าอยู่ในห้องของอีหล่าค่ะ เนี่ยเป็น เนี่ย อยู่ขอบหน้าต่าง อยู่หม้องหน้าต่างไอ้ฝั่งสิขึ้นบันไดขึ้นชั้นเทิงน่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ของห้อง ก็ที่ว่าเวลาฝนตกหลายหลายมันก็ มันก็จะชื้นหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ตกหนัก ถ่ายบ่ทัน มัวแต่พากันเก็บของ บรรยากาศฝนตกตอนกลางวัน ร้อนอ้าวแล้วก็ตกเลยค่ะ หน้าฝน บ่ยาก ช่างก็ลงมาพักก่อนค่ะ พัก ระหว่างทำงานแบบมันต้องใช้ไฟแม่นบ่คะ เชื่อม เชื่อมเหล็ก ก็ต้องลงมาพักก่อน ฝนตกลงเกือบบ่ทัน เมื่อกี้ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ ตอนแรกแรกอะ เนี่ยค่ะ ป้านางถ่ายอยู่ในห้อง ตรงหน้าต่างอะค่ะ ผักกระสาดซอยได้เยอะ หน้าฝน บุญแอว บุญแอวเพิ่นเฮ็ดคลิปสู้ฝนน่ะค่ะ ยูทูบเบอร์สู้ชีวิต คลิปเพิ่นบ่คือไผ ในหน้าห้องน้องค่ะ เดี๋ยวป้านางสิไปจอบหมูน้อยก่อน เออ ออกจากห้อง <coughs> ออกจากห้องมาค่อยแบบ ค่อยรู้ว่าข้างนอกตกแรงอยู่เดะค่ะ อ๋อ เนี่ยค่ะ หลังบ้าน จากร้อนร้อนอ้าวอ้าวเมื่อกี้อะเย็นแล้วค่ะ เย็นแล้ว และแล้วเราก็ และแล้วเราก็มาดูหมูหลับ อากาศเย็นหมู หมูน้อยหลับ
ตกบ่แห้ง
อืม
แห้งบ่เด่น
อากาศร้อนบ่หลับ อากาศเย็นหลับ แล้วนอนเป็นตาซังคัก นอนไอ้ เขาจะ เขาจะเอาเท้าสองข้างข้างหน้า เขาจะนอนเอาคางทับไว้อะค่ะ ป้านางออกมาข้างนอกจั่งรู้ว่าข้างนอกฝนตกแรงอยู่ ข้างในอยู่ในห้องน้องเมื่อกี้มัน มันเป็นกระจกน่ะค่ะ ไฟยังไม่มา ไฟยังแก้ไขไม่ได้เพราะว่า คัตเอาต์อยู่ในห้อง โอ้ย บักนี่ มาแต่ไสนี่ ประจำเลย อยากมีส่วนร่วม
เบิ่ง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  อ่ะ เอาลงเดี๋ยวข้าขึ้นท่าเลย
<laughs> ปู่บอก บักโด่เหม็นคาว ไปเล่นอิหยังมา ปู่ฮ้ายให้ เห็นน้ำฝนเนี่ยบักโด่มักคัก โอ๊ย บ่ได้ว่าสิอยู่ข้างในล่ะครับ เจอฝนเจอน้ำเนาะบักโด่ห้าว แล่นพู้นกลางทุ่งนาพู้น ปู่ว่าเหม็นคาวคัก <laughs> น้องหลับ เย็นแล้วค่ะ จากเมื่อกี้อากาศร้อนอบอ้าว มีเสียงกรนด้วยนะ <laughs> หมาน้อยกรน ถ้าเราอุ้มเราสิ เราสิเห็นเขาเจ้า เราสิรู้สึกเลยว่าเขาเจ้ากรนดังค่ะ ให้น้องนอนก่อน โอ้ย มันไปแล้วค่ะ บักขี้ดื้อมันไปแล้ว ค่ะ ฝาก ติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ป้านางนำเด้อค่ะ เบิ่งบ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ ป้านางจั่ง ถ้าบ่ข้ามโฆษณา สิ อั่น มันจั่งสิได้เงินเขาน่ะค่ะ ถ้าข้ามป้านางบ่ได้เดะค่ะ <laughs> แม่นตั่ว เขาว่า เขาพาว่า ก็ซั้นบ่ได้เงินเขาเดะ ป้านางบ่ได้เงินเขาเดะ ช่วยกันเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ เบิ่งจบคลิปแฮ่งดี ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี <coughs> บุญแอวค่ะ แล้วแต่สิเฮ็ด ช่วยกัน ให้กำลังใจทีม ทีมหลังบ้านเด้อค่ะ มันมาแล้วค่ะ มันมาแล้ว <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ